ครับมื้อนี้ก็ มาเอาแมงครับมาเอาแมงอีกฟาร์มหนึ่งแล้วครับเนาะนัดเพิ่นไว้ ว่าต้องเอาไปขายตลาดแมงเจ้าของท่านได้ไงครับ เดี๋ยวได้ติดตามชมของแมงเพิ่นนะครับเด้อ คอกใหญ่ครับฟาร์มใหญ่อยู่ครับฟาร์มนี่ เนื้อที่ก็เป็นงานพุ่นละหลายคอกครับประมาณ40กว่าคอก แมงเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่แล้ว หลายครับหลายหลาย ตอนนี้กำลังเคาะแมงสั่นแมงครับเพราะว่าจะได้เอาจับใส่คอก พุ่นละแมงผมมีตัวงาม
ล้านไลค์ล้านวิวล้านอะไรเขา
เจ้าของครับเจ้าของ เจ๊ใหญ่ ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วครับตลาดอำเภอทุ่งฝนครับเมื่อนี้ เดี๋ยวผมจะพาติดตามร้านในปอเปียะอ่อนซ้อนของเจ๊บีครับเดี๋ยวได้เบิ่งนะครับได้ว่าแกที่คออย่างได คนหลายหลายมันยาก ผมก็บ่แน่ใจกันว่าเขามาซื้อปอเปียะหรือมาเลือกผักครับ เจ้าของสาขา นะฮักนะฮักครับ ชื่อบีชื่อบีพวกนะยิ้มกะหวาน
คนละโอ้
<laughs>
ยเนาะ
ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ สนใจอยากติดต่อแกไปขายได้เลยครับ ฝากอะไรหน่อยไหมครับ ฝากอะไรหน่อยไหม
ไม่มีอะไรฝากครับ
ตั้งใจทำมากเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มากินข้าวครับกินข้าวของเมกเนาะหลังจากเลิกตลาดแล้ว เสียงว่อน เจ๊จอย มาทุกคนครับ แซ่บครับแซ่บ แซ่บเบิดสุอย่าง <laughs> เดี๋ยวเด็กก็กินขออนุญาตกินข้าวเนาะครับ เพราะว่ากินที่บ่ทันกับเจ้าแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บนึงครับ ครับวันนี้ผมก็มากินข้าว
เอาแล้วครับผม
ถ่ายรูปบ่ต้องอันนั้นหรอก
ได้ทำไมเด้อ
ครับสาธุด้วยพ่อเอ้ย
ไปถึกมาสองสามงวดเลย
ว่าพ่อ
ถึกบัดถึงงวดได้ของออกมา
ว่าครับ โอ้งาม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 ครับ น้องไอ้ติดตามมึงเด้อครับเด้อ
ได้ ชื่ออีกจักตัวนะ
ได้ครับมามามาให้เพื่อนดีเอา ครับครับผม
เฮงๆนั่นแหละได้ครับ
ครับผมเด้อสาธุ
พ่อใหญ่ อันนี้พ่อใหญ่บริตัวเลยต้องลูกหลานเด้
ครับ อันนี้เบิ่งพ่อใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่ถือมาสามงวดงวดอีกสองงวด
ครับ ครับ
มันไปออกเครื่องมัน
ออกบนเนาะ
ออก
ครับ
มันเลยบ่ได้
ครับ
ข้ามทางเมืองเดี๋ยวแล้วนะ
ครับผมครับ
คร
ข้ามทางัเมืองรถเด้อ
บขอบคุณหลายพ่อเดี๋ยววันนี้ติดตามหาพ่ออีกเด้อท่านออกวันนี้เด้อพ่อเด้อ
รถจอดเลยพ่อใหญ่
ครับผมพ่อ
อันนี้เลขคุณพ่อคุณแม่เด้
ครับ
เลขคุณพ่อคุณแม่เด้อ
ครับผมเด้อ
เลขว่าถือว่า
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ครับขอบคุณมากครับครับ
มาหลาย
วันนี้ก็มานั่งกินข้าวพอดีได้โชคลาภกับเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้บอกเนาะเดี๋ยวจะได้ทารุ่นเอามือวันที่16 ครับผม
มาหลายตัวใช่ยัง
ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับเนาะ